รถเข้าใหม่ราคาเบาๆนะครับคันนี้เป็น L3218 SP นะครับรถขนาด 32 แรงนะครับ กับเครื่อง4ล้อพวงมาลัย power นะครับ รถสวยรถไล่นะครับสภาพเดิมๆสีเดิมๆนะครับ รถใช้งาน 1,000 ชั่วโมงนะครับปี 65 นะครับ229,000 บาทนะครับตัวเปล่านะครับ 229,000 บาท 32 แรงนะครับ รถสภาพค่อนข้างใหม่เลยนะครับคันนี้ก็จะเปลี่ยนยางหน้าไปให้ใหม่นะครับพวกสีตัวอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับท่อนคลัตช์ฝาครอบเกียร์อะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะนะครับพวกนี้สีเดิมหมดนะครับสีล้อหน้าอะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะนะครับคันส่งยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะนะครับ รถอเนกประสงค์นะครับใช้งานอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานส่วนตัวนะครับคือไม่หนักมากนะครับ ใช้ลากจูงตัดหญ้าพ่นยาอะไรพวกนี้นะครับโอเคเลยนะครับ32รถ ใช้งานไม่หนักไม่ช้ำนะครับ เพราะงั้น มันไม่จุกจิกนะครับไม่เหมือนรถเก่านะครับ นี่ด้านท้ายเดิมๆนะครับสีเดิมๆหมดเลย mark โรงงานนะครับฝาบนนะครับไม่เคยเปิดซีลล้อทั้งสองด้านนะครับเนี่ยไม่เคยเปิดนะครับเนี่ยพวก mark นะครับ หัวน็อตต่างๆยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะครับสีสันเดิมๆนะครับด้านท้ายเดิมๆ ราคาไม่แพงนะครับตัวเปล่านะครับ 229,000 บาทนะครับ ได้รถเอาไปใช้งานได้เลยพร้อมใช้นะครับไม่ต้องเอาไปจุกจิกซ่อมนะครับ นี่ตรงนี้เดิมๆหมดนะครับสีเดิมๆรถสวยนะครับรถสวยๆสภาพเดิมๆเครื่อง เดิมๆนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องยนต์นะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับเสียงเครื่องปกติเลยนะครับนี่น้ำนะครับ น้ำไม่ดันไม่ฟองนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับเครื่องดีๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับไล่ไปนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับตั้งแต่ปั๊มพัดลมตัวหน้านะครับหัวส่งหัวฉีดนะครับเดิมๆแห้งๆนะครับ เดิมหมดนะครับ รถสวยเลยนะครับ นี่นะครับแผงหม้อน้ำนะครับพลาสติกนะครับไม่มีแตกนะครับสติ๊กเกอร์ mark นะครับตามจุดต่างๆจากโรงงานนะครับครบเลย ฝาครอบวาล์วยังไม่เคยแกะนะครับ เสื้อสูบนะครับไม่มีแตกไม่มีทะลุนะครับ ถือว่ารถสวยเลยนะครับราคาไม่แรงด้วย นะครับพูดถึงจุดสัมผัสนะครับถือว่าดีเลยนะครับรถยังถือว่ายัง ใหม่อยู่นะครับค่อนข้างใหม่นะครับ ไม่ได้ว่าใหม่กริบอะแต่ก็ยังถือว่าสภาพดีอะไม่ต้องเอาแบบเอาไปซ่อมนะครับ นะครับเนี่ยเครื่องอะไรดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเกียร์เร็วนะครับกระต่ายนะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง นี่เกียร์สอง เกียร์สามนะครับ ก็ถือว่าคล่องตัวนะครับพวงมาลัยนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาคล่องเลยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับสบาย อันนี้เกียร์4นะครับ แต่ถอยหลังนะครับไปเกียร์1เกียร์2นะครับ อันนี้เกียร์3เกียร์4นะครับ โอเคก็ เครื่องเกียร์นะครับปกติท้ายเทยอะไรไม่มีหอนนะครับคือรถยังสภาพใหม่อยู่นะครับ เอาไปก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ นะครับก็เครื่องเกียร์นะครับปกติเลยนะครับ คันนี้นะครับเสนอขายนะครับอยู่ที่ 229,000 บาทนะครับตัวเปล่านะรถปี 65 นะครับ32แรงนะครับ เล่มทะเบียนมีพร้อมนะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยอง 0994945351 นะครับ ID Line นะครับ 0994945351 ครับ